เว็บดังเปิดค่าตัวเอกนิษฐ์แนวรุกทีมชาติไทยหลังย้ายร่วมทีมแกร่งญี่ปุ่นอูราวะเรดไดมอนด์ เว็บดังเปิดค่าตัวเอกนิษฐ์แนวรุกทีมชาติไทยหลังย้ายร่วมทีมแกร่งญี่ปุ่นอูราวะเรดไดมอนด์ ภายหลังจากที่สโมสรอูราวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียปีล่าสุดทำการเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยร่วมทีมอย่างเป็นทางการล่าสุดเว็บไซต์ Transfermarkt ตลาดกลางนักเตะชื่อดังระดับโลกได้เผยข้อมูลมูลค่าของเอกนิษฐ์ปัญญาหลังเปิดตัวร่วมทีมแข่งแดนเจลีกโดยค่าตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติไทยรายนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 350,000 ยูโรหรือราว 13,302,559 บาทซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไป 28 นัดยิงไป 3 ประตู 4 แอสซิสต์ กระทั่งฟอร์มการเล่นไปเข้าตามาเซียสกอซากุนซือใหญ่แห่งทัพปีศาจแดงเอเชียได้เห็นแววจึงดึงไปร่วมทีม โค้ชธงมั่นใจไปได้สวยกับบีจีปทุมยันสารัชอยู่เย็นเป็นกัปตันทีมซีซั่นนี้ ตลาดปิดบีจีปทุมยูไนเต็ดยันตังสารัชอยู่เย็นคือกัปตันทีมลุยไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 ด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีมั่นใจทีมงานและนักเตะมีความพร้อมมากเชื่อจะไปได้สวยอย่างแน่นอนโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือบีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดเผยผ่านรายการ The South Stand Live ว่าส่วนตัวมีความมั่นใจเพราะการมาที่นี่ก่อนหน้านี้ได้เป็นทีมงานสเกลของทีมเราอยากมาอยู่แล้วเรามีแผนการเล่นที่ชัดเจนนักเตะมีฝีเท้าที่ดีที่มีระบบการจัดการที่ดีน่าจะไปได้ดีและมีทีมงานที่ช่วยกันทั้งโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์โค้ชเบนพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์โค้ชอ่ำอำนาจแก้วเขียวอันเฟดนิติพงศ์ศรีทองอินทีมงานที่ช่วยเหลือรวมถึงแอนฟิลหัสดินสุโกกีลูกชายที่ตามมาด้วยนอกจากนี้โค้ชธงยังยืนยันว่ากัปตันทีมของดาราปิดในฤดูกาล 2023-2024 ยังเป็นตั้งสารัชอยู่เย็นส่วนรองกัปตันคือมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา